สวัสดีครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ตอนนี้เปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยนะครับ ทั้งภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์นะครับ แยกกันนะครับ แยกคอร์สเรียนกันนะครับ ชั้นเรียนนะครับ ทั้งสองรูปแบบเนี่ยทั้งชั้นเรียนและออนไลน์ไปด้วยกันนะครับแต่เป็นสองคอร์สนะ เบื้องต้นก็เก้าโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงเช้านะครับ แล้วก็ภาคพยากรณ์นะสำหรับท่านที่มีความรู้โหราศาสตร์แล้วคือทายได้แล้วนะครับเป็นหลักสูตรต่อเนื่องของโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นของคอร์สที่แล้วนะครับรุ่นพี่นะครับก็ขึ้นมาเรียนภาคพยากรณ์นะครับแต่ถ้าเกิดสำหรับท่านที่ผ่านมาเจอแล้วเห็นว่าตัวเองมีพื้นฐาน ที่เรียกว่าพอจะทำนายได้แล้วนะแต่ต้องการเขาเรียกว่าหลักสูตรเคล็ดลับการพยากรณ์เนี่ยก็มาลงเรียนได้ก็ สิบเอ็ดโมงครับถึงบ่ายโมงนะครับก็เริ่มวันพุธที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าทั้งรูปแบบชั้นเรียนและออนไลน์นะครับชั้นเรียนก็มาเรียนที่วัดราชนัดดานะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับออนไลน์ก็เข้าทางกลุ่มไลน์ซึ่งเราจะเรียนผ่านโปรแกรม Google Meet นะเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้ Google Meet แล้วก็กลุ่ม ไลน์ นะครับบางทีก็เป็นวิดีโอคอลไลน์แล้วแต่ ส่วนใหญ่นะครับว่า สามารถเรียนในแบบไหนสะดวกกว่ากันนะครับก็รูปแบบเรียนนะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ นายกสมาคมท่านอาจารย์พิญโยพงษ์เจริญนะครับแล้วก็ อุปนายกสมาคมนะเป็นผู้อำนวยการสอนของคอร์สนี้นั่นก็คือ ท่านอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะครับผู้สอนก็คืออาจารย์ตั๋งจั๋งหนับนี่แหละครับอาจารย์พระสุเสือนาคนะครับแล้วก็ผู้ช่วยนะครับ ก็อาจารย์มิวนะครับอาจารย์มิวนะหลายท่านอาจจะรู้จักในนามของอาจารย์ดานิก้าหรืออาจารย์นกแก้วเนี่ยแฟนคลับเยอะนะคนนี้นะ <laughs> ก็ตามมาเรียนกันได้นะครับก็รูปแบบการเรียนก็เป็นชั้นเรียนแบบนี้นะครับสำหรับผู้ที่มาเรียนในชั้นเรียนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรียนผ่านทางออนไลน์นะครับก็ สามารถเรียนได้ทั้งสองรูปแบบนะครับเลือกเอาได้นะครับก็หรือว่าสะดวกวันไหนวันนี้เข้ามาเรียนอีกวันหนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งไม่สะดวก ก็เรียนอยู่ที่บ้านเป็นออนไลน์ก็สามารถที่ว่าเลือกได้นะครับติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า สาม นะครับหรือโหลด คิว อาร์ Code นี้ไปนะครับสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนครับ ดวงชะตาครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ดวงชะตาเป็นอย่างไรนะ ก็อันนี้คลิปแบบพิเศษนะ คร่าวๆนะครับ เพราะว่า หก เดือนหลังนะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงธันวาคม รูปดวงเนี่ยก็เป็นรูปดวงตอนสิ้นปีนะ เดือนธันวาคมนะ แต่ก็เราจะดูดวงแบบครึ่งปีหรือหนึ่งปีเนี่ย เราจะดูเฉพาะดาวใหญ่ๆนะดาวเล็กๆ ดาวที่แบบรายเดือนเนี่ย เราก็จะดูเฉพาะดาวที่มันสำคัญสำคัญนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในครึ่งปีหลังนี้ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง และคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ขาวละออนะครับ จากบริษัทขาวละออเภสัชนะครับ ผู้ผลิตสมุนไพรนะครับ ไทยสู่มาตรฐานระดับโลกนะครับ ได้รับรางวัลต่างๆมากมายนะครับ ช่องทางการซื้อขายก็ดังที่เห็นนี่ได้เลยนะครับ ขาวละออนี่แหละครับ ทั้งมีทั้งหมดทั้งไลน์ทั้ง Facebook นะครับ เว็บไซต์ขาวละออช็อปนะครับ ก็เข้าไปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์คุณภาพได้ครับผมขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับผลิตภัณฑ์ขาวละออ ชาวลัคนาราศีมีนครึ่งปีหลังเป็นอย่างไร เราก็ดูดวงแรกดวงที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือดาวพฤหัสบดีครับ เพราะดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวประจำตัวของท่าน เรียกว่าดาวตนุลักษ์ ตนุเนี่ยเอาสระอุออกก็แปลว่าตนนะดาวพฤหัสเนี่ยครองสองเรือน เรือนแรกก็คือราศีมีนก็ภพตนุตัวตน แล้วก็อีกเรือนหนึ่งที่ราศีธนูเป็นภพกัมมะนะครับ การงานฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนจะชอบทำงานเพื่อเรียกว่างานที่อยู่กับตัวเองนะ เพราะดาวการงานกับดาวประจำตัวเป็นดาวดวงเดียวกัน นะ ก็เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับพฤหัสนะ เกี่ยวกับคุณธรรม เกี่ยวกับเนี่ยสิ่งที่ดีงามสิ่งที่ถูกต้องนะครับลัคนาราศีมีนและเป็นยังไง ก็ดาวพฤหัสจะอยู่ยั้งยืนยงในราศีมีนเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนเมษายนดังนั้นครึ่งหลังปี หกห้า ยาวไปครับพี่น้องดาวพฤหัสมีตำแหน่งดีเป็นเกษตรตัวตนมั่นคง การงานก็มั่นคงนะครับ ฉะนั้นสบายใจได้เรื่องพวกนี้ทิศทางเนี่ยดี เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวเขาเรียกว่าดาวประจำปีนะ ดาวพฤหัสเนี่ยหนึ่งปีจะย้ายหนึ่งราศี โดยเฉลี่ยคือสิบสองเดือนน่ะจะย้ายหนึ่งราศีนะครับ ทีเนี้ยดาวพฤหัสเนี่ยอาจจะมีแบบเดินหน้าถอยหลัง พักมนเสิร์ต บ้างเป็นบางทีส่วนใหญ่จะเสิร์ชประมาณสี่เดือน นะ ส่วนใหญ่จะจะ เข้าไปราศีเมษสี่เดือนแล้วก็ถอยกลับมาอะไรลักษณะแบบนี้นะ โดยธรรมชาตินะครับ แต่โดยภาพรวมดาวพฤหัสยังนิ่งอยู่ตรงนี้ ยาวครับ อ่ามีมีช่วงเดือนธันวานิดๆแหละที่แบบมีขยงขยับอยู่มีพักมนบ้างนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วเข้มแข็งครับเป็นเกษตราธิบดีตัวตนดีการงานดีอันนี้เรื่องที่หนึ่งว่ากันไปนะครับโชคลาภเป็นยังไงสำหรับชาวลัคนาราศีมีนครึ่งปีหลัง <laughs> โชคลาภเป็นไงครับ เป็นเกษตร ราศีมังกรเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภพที่สิบเอ็ดเรือนลาภะของท่านชาวลัคนาราศีมีนดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนและดาวเสาร์ไปไหนไหมไม่ไปไหนฉะนั้นโชคลาภเป็นไงมั่นคง เพียงแต่ว่าดาวเสาร์นั้นอย่างที่บอก เป็นอะไรที่ช้าอืดเนิ่นนานเรื่อยๆ นะ ดาวเสาร์มักจะไม่ตูมตาม เข้าใจไหมมักจะไม่ตูมตามไม่ใช่ว่ามีโชคลาภแบบโอ้โหพรั่งพรู แต่มาแบบไม่หยุดมาแบบเรื่อยๆมาแบบมั่นคงมั่นใจฉะนั้นถือว่าตำแหน่งดีและดาวพฤหัสก็เป็นไงโยกกับดาวเสาร์ถือว่าสวยงามครับนะเป็นไงตัวตนดีนะการงานเป็นไงครับดี โชคลาภก็ดีอีกอ่า ทีนี้เหลืออะไรการเงิน <laughs> สำคัญใช่ไหมโชคลาภเนี่ยบางทีโชคลาภมันไม่ได้หมายความเรื่องการเงินอย่างเดียวนะโชคลาภหมายถึงความสำเร็จความมุ่งหวังตั้งใจ นะความสำเร็จในชีวิตสิ่งที่ต้องการนะโชคลาภดีนะนี่เรื่องการเงินครับการเงินต้องดูดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารก็จะย้ายตอนเนี่ยเดือนมิถุนาเนี่ยวันที่ยี่สิบหกนะดาวอังคารจะย้ายมาเป็นเกษตรอ่าก็การเงินจะมั่นคงไปจนถึงนู่นเนี่ยสิงหาเลยมิถุนากรกฎาสิงหา สองเดือน เรียกว่าสองเดือนสองเดือนนิดๆนะสองเดือนนิดๆปกติดาวอังคารเนี่ยจะย้ายราศีสี่สิบห้าวันจะย้ายราศีแต่ครั้งนี้เขาอยู่ค่อนข้างนานนะอยู่ในราศีเมษเนี่ยเป็นเกษตรจนถึงนู่น สิงหาเลยทีเดียวนะครับสองเดือนครึ่งแล้วดาวอังคารก็จะย้ายเข้าไปสู่ราศีพฤษภ ทีนี้ดาวอังคารเนี่ยครึ่งปีหลังต้องบอกว่ามีพักมนเสิร์ตค่อนข้าง เยอะนะครับค่อนข้างเยอะ การเงินนะแต่ข้อดีของดาวการเงินก็คือหนึ่งอ่ะมิถุนากรกฎาสิงหานะ ปลายมิถุนาแล้วกันกรกฎาสิงหาสองเดือนนิดๆเนี่ยการเงินมั่นคงครับไม่ต้องทายอะไรมากนะครับเพราะว่าดาวราหูกับดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นคู่อะไร คู่ธาตุลมมาอยู่ในธาตุไฟโอ้โหสนุกสนานบานตะไทยนะครับได้พลังนะลมกับลมส่งเสริมกันแล้วก็มาอยู่ในได้พลังจากความร้อนจากธาตุไฟเข้าไปด้วยนะครับการเงินมันก็ยิ่งโดดเด่นและสวยงามนะราหูอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าดีนะครับ อังคารเข้ามาร่วมด้วยสวยเลยแล้วเดี๋ยวกรกฎาเนี่ยดาวมฤตยูจะย้ายหนีออกไป อ่าเจ็ดกรกฎาเนี่ยนะครับแต่ในช่วงของเดือนธันวานะดาวมฤตยูจะถอยหลังกลับมานะช่วงปลายธันวาเนี่ยอยู่จนถึงปีใหม่นะครับแล้วก็จะไปอีกรอบ ก็ไม่มีผลเท่าไหร่เพราะว่าเขามฤตยูเนี่ย ติดตามได้ในคลิปของดาวมฤตยูนะเพราะว่า รายละเอียดไว้แล้วว่าลักษณะเป็นยังไงแต่ละแต่ละอย่างแต่ละการทำนายทีนี้เอาการเงินเนี่ยดาวอังคารก็ต้องบอกว่าปีนี้จนถึงสิ้นปีเลยนะ เอาตั้งแต่ท่านได้รับชมคลิปเนี่ยจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวอังคารเดินอยู่ในภพเรือนที่ดีครับ นะเนี่ยอยู่ตรงนี้สี่สิบห้าวันเกินสี่สิบห้าวันด้วยเดือนเท่าไหร่สองเดือนอ่ะสองเดือนก็หกสิบใช่ไหมประมาณห้าสิบวันเลยทีเดียวนะ หกสิบ หกสิบ โอ้หกสิบห้าวันนะหกสิบห้าวันนะอยู่ประมาณนี้นะหกสิบห้าวัน ก็เป็นช่วงการเงินดีการเงินมั่นคงแล้วก็เจอราหูเข้าไปด้วยนะครับหลังจากนั้นดาวอังคารจะย้ายครับประมาณเดือนสิงหาคมย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภไม่เสียหายนะโยกหน้าดวงชะตาแล้วก็อยู่ในบ้านของดาวพระศุกร์ซะด้วยอ่าอยู่ในบ้านของดาวพระศุกร์พระศุกร์ก็สวยนะครับพระศุกร์ตอนเดือนสิงหาก็จะอยู่ประมาณนี่แหละครับปลายกรกฎเนี่ยก็เป็นราชาโชคนะก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับ แล้วก็ พอ ช่วงตุลาคมดาวอังคารดาวการเงินของท่านเนี่ยจะได้ตำแหน่งอัมพุอุดมเกณฑ์ครับ อัมพุคือภุมโมนะภุมโมก็คืออังคารนี่แหละ ภุมโมชีโวโสโรและโสลาพันธุแลปุตตาแลสุภาว่าสำคัญเห็นไหม แลปุตตานะ พันธุ พันธุก็คือหลักทรัพย์การเงินไปยุ่งเกี่ยวกับหลักทรัพย์แล้วก็ได้อุดมเกณฑ์อุดมแปลว่ามากฉะนั้นดาวการเงินได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ก็แปลว่าเงินมากมากจากไหนจากหลักทรัพย์หรือไม่ท่านก็มีเงินจับจ่ายในการที่จะเข้าไปครอบครองหลักทรัพย์ต่างๆเช่นอาจจะมีโครงการในเรื่องของซื้อบ้านซื้อรถ นะก็ในช่วงหลังตุลาไปเนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งหรือไม่ก็จะมีโชคลาภเงินทองที่มาจากอะไรอ่ะ หลักทรัพย์ที่ท่านมีอยู่บางท่านขายที่ได้นะขายทรัพย์สินที่มีค่าออกไปแล้วได้เงินดีนะเพราะอะไรเพราะเป็นอุดมเกณฑ์ไงนะครับอุดมแปลว่ามากดังนั้นชัดเจนในเรื่องของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะ ช่วงเนี่ยถือว่าดีมากทีนี้จุดที่ อีกจุดหนึ่งก็คือ ดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์สามดวงเนี้ย อันนี้เท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยสามดวงนี้ ครึ่งหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อาจจะไม่แสดงฤทธิ์แสดงเดชมาก ในช่วงครึ่งแรกของปีเนี่ยเขาจะเรียงตัวกันสามราศี นะ ค่อนข้างดีสวยงามใช่ไหมแต่หลังจากเนี่ยเดือนกรกฎาคมไปแล้วเนี่ยนะครับ ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยจะเดินทับกันร่วมกันตลอดเลย เนี่ยพูดง่ายว่าตั้งแต่อยู่ราศีสิงห์เป็นต้นไปเนี่ยนะ เขาจะอาทิตย์พุธศุกร์จะอยู่ด้วยกันอาทิตย์พุธศุกร์อยู่ด้วยกันอาทิตย์พุธศุกร์คือย้ายวันเดียวกันอะ ห่างกันวันสองวันฉะนั้นเขาจะไม่เรียงตัวกัน เรียกว่าระยะไม่มีแสง นะครับคือถ้าเขาเรียงตัวกันสามราศีเนี่ยอาทิตย์พุธศุกร์เนี่ย ดาวจะมีแสงก็คือพุธกับศุกร์จะได้รับแสงจากอาทิตย์คือมันมีระยะที่รับแสงไงเข้าใจไหมระยะโฟกัสอ่ะเหมือนคุณส่องไฟฉายอ่ะนะคุณส่องไปแล้วเอาเอาปากกระบอกไฟฉายไปจี้ตรงวัตถุเนี่ยมันจะไม่เห็นแสงถูกไหมมันดับ ฉะนั้นมันต้องมีระยะให้แสงมันทอดออกไปนะพุธศุกร์ถึงจะเรียกว่าสวยงามแล้วก็เพ่น ทีเนี้ยอย่างที่บอกว่าสามดวงเนี้ยหลังจากกรกฎาไป ไปแล้วเนี่ยเขาจะมารวมตัวกันอ่าแต่ไอ้รวมตัวกันบอกได้คำเดียวว่าไม่ได้เสียหายนะครับ ก็ถือว่าเป็นรูปแบบดีอีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกันนะเพียงแต่ว่าโดยหลักโดยหลักแล้วเนี่ยแสงเขาจะหมด แสงเขาจะหมดแต่ว่ายังไงซะตำแหน่งที่เขาเดินแถวเนี้ยถือว่าดีนะตั้งแต่ราศีสิงห์เป็นต้นไปอาทิตย์ก็เป็นเกษตรพุธก็เป็นมหาจักรราชาโชคใช่ไหมมาอยู่ตรงนี้พุธก็เป็นเกษตรมหาอุดอ่ามาอยู่ตรงนี้ศุกร์ก็เป็นเกษตรเนี่ยอยู่ตรงนี้พุธก็ดีธาตุน้ำศุกร์ก็ดีธาตุน้ำเป็นอสีติธาตุอ่าแล้วก็ได้ดาวศุกร์เนี่ยจะได้อุดมเกณฑ์ด้วยนะครับก็ถือว่าสวยงามเนี่ยพอสิ้นปีเนี่ยอาทิตย์พุธศุกร์ก็มาจอมอยู่ที่ราศีธนูดาวศุกร์ก็เป็นมหาจักรก็ถือว่าสวยงามและที่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นไงอยู่ในบ้านของใคร บ้านของพฤหัสบดี แล้วพฤหัสบดีเป็นไงก็เป็นเกษตรจบครับสิ้นปีนะ เรียกว่าดาวเดินดีครับในดวงชะตา นะครับถือว่าสวยงามและดาวศุกร์ เรียกว่าเอาง่ายๆเจ็ดปีนับจากนี้ดาวศุกร์จะมีบทบาท เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยเขาอยู่ในบ้านดาวศุกร์ถึงเจ็ดปี นะดาวศุกร์ก็จะรับพลังจากดาวมฤตยูแล้วก็เดินนะเรียกว่าศุกร์ไม่ธรรมดานะมีมฤตยูแฝงพลังเข้ามาด้วยนะครับยิ่งมีพลังมากขึ้นไปอีกงั้นดาวศุกร์ก็จะเป็นดาวที่เด่นที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนดีในเรื่องไหนดีในเรื่องของก็เรียกว่าเกี่ยวกับหนึ่งนะมรดกตกทอดนะสอง ดีในเรื่องของชื่อเสียงการเดินทางการติดต่อการเจรจานะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีสรุปชาวลัคนาราศีมีนครึ่งปีหลังสบายสบายครับนะทิศทางภาพรวมนะไล่ไปตั้งแต่กรกฎาสิงหากันยาอะไรเนี่ยสวยงามนะครับสวยงามโดยเฉพาะตั้งแต่ ต้นกรกฎาเนี่ยก็ดูดีเลยแหละสำหรับชาวลัคนาราศีมีนและจบสิ้นปีก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ ชัดเจนนะครับเอาเป็นว่าดวงดีครับครึ่งปีหลังนี้ดวงดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนแน่นอนนะครับแล้วก็อย่าลืมอัปเดตในแต่ละเดือนด้วยนะครับก็จะทำคลิปให้เดี๋ยวเดือนกรกฎาคมก็จะมารายละเอียดมันจะเยอะขึ้น สถานการณ์แต่ละเดือนแต่ละเดือนมันจะมี ลูกเล่นลูกชนแตกต่างกันไปนะครับแต่ในภาพรวมเท่าที่ดูครึ่งปีหลังลัคนาราศีมีนหายห่วงครับสบายใจได้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ตามนะครับก็เป็นห่วงทุกท่านช่วยรักษาสุขภาพกันสักนิดนึงก็ผลิตภัณฑ์สมุนไพรขาวละออจากบริษัทขาวละออเภสัชนะครับมีทั้ง ยาสามัญประจำบ้านอาหารเสริมนะครับต่างๆนานาเนี่ยเข้าไปเลือกชมผลิตภัณฑ์ได้ถูกใจอันไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยตามช่องทางที่ให้ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับขอขอบคุณชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ